สวัสดีค่ะ พี่น้องเมืองไทย สบายดีทุกคนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้กะ ทางนี่บ่ายโมงสิบห้านาทีเนาะค่ะ บ้านเฮาก็ห้าโมงแลงเนาะ บ่ายสองบ่ายสาม ห้าโมงแลงพอดี ห้าโมงแลงสิบห้านาที โอ้ย มื้อนี้สิให้เบิ่งบรรยากาศ บ่มีแดดเด้อค่ะ บ่มีแดดค่ะ หนาว หนาวนิดนึงเนาะ มันบ่มีแดด แล้วก็มันมีลมนำ อุณหภูมิตอนนี้ก็สิบเก้าองศาค่ะ แต่ว่าบ่มีแดด บรรยากาศมื้อนี้ก็ อืม กำลัง กำลังพอดีสดชื่นเนาะ แดดบ่ออก ดอกไม้พี่น้อง อัน ฟังเสียงนกเสียงกาไปเนาะ <laughs> บรรยากาศสุดยอด ดอก ดอกหยังวะ ย่าเพิ่นเคยบอกชื่ออยู่ จำชื่อมันบ่ได้ โบ โบแล โบ โบแลดดี้เหรอ นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ พุ่มบักใหญ่ หอมหอม แดงกินใจแฮงพี่น้อง แบบหลายอยู่ในสวน อันนี้แปลงที่สอง มาเบิ่งบักแตง บักแตงที่ปลูกไว้ มาเบิ่งบักแตงที่ปลูกไว้ มาหดน้ำบักแตง บาดนี้ดอกไม้ในสวน ก็เลยสิพาชมดอกไม้ในสวน ตอบคำถาม พี่เพิ่นมาเม้นว่ามีปลาแดกกินบ่ ทางนี้บ่มีปลาแดกกินเด้อค่ะ บ่มีขาย แต่ว่าน้องก็เอามานำอยู่ เอามาจากเมืองไทย ก็พอได้ตำกิน บักพริกก็ปลูกเอง ก็บ่ได้เอามาจากเมืองไทยค่ะ ปลูกเอง เวลามันสุกก็เพิ่นก็เอาไว้ ย่าเอาไว้ในตู้เย็นเนาะ ตาก ตากแห้งไว้ อืม ก็ได้กิน ก็ได้กินตัวที่ปลูกไว้แต่ปีที่แล้ว ตำกินบักแตง แต่ว่าบ่มีบักถั่วตำเด้ บักถั่วก็ปลูกเอง <laughs> ได้กินแต่บักแตงพี่น้อง บักแตง อัน บักแตงได้กินคุมื้อนั่นล่ะ อืม ทุกอย่างคืออยู่นี่นี่บ่ บ่ค่อยมีขาย ส่วนมาก ของอาหารไทยนะ บ่มี บ่มีขายเลยค่ะ ผงชูรสก็บ่มี ผงชูรสบ่มีขาย รสดีก็บ่มีขาย พวกมาหมอกมาม่าของไทยทุกอย่างนั่นบ่มีขาย ปลากระป๋องก็บ่มีขาย อืม ก็กินอาหารบ้านเพิ่นไป คือมันฝรั่ง บ้านเพิ่นก็ อั่น ขนาดหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีขายเดะ ข้อยซื้อมาจากเมืองไทยคือกัน น้องก็ซื้อมาจากเมืองไทย ทุกอย่างก็คือเอามาจากเมืองไทย จั่งซี้นะ อืม มันเป็นประเทศที่แบบว่าหากินยากเนาะ เออ จักสิว่าจั่งใด ปะสิให้เบิ่งบรรยากาศ เสียงนกเสียงกาไปจั่งซั้นล่ะ แนมดอกไม้ พุ่มมีแต่พุ่มใหญ่ๆพี่น้อง หอมหอมอัน โบโบแดริสนี่แหละ ชื่อโปโปแดดิสเออ ประมาณนี้ล่ะคันจำชื่อบ่ผิดนะ คันจำชื่อบ่ผิด ฟังเสียงนกเสียงกาไปแปลงที่สองสิเป็นแบบว่า มันสิใกล้ใกล้ๆกับป่าไม้เนาะมันก็เลยมีนกหลาย เออ ธรรมชาติ ธรรมชาติสุดๆเลย เออ คือแบบมักเสียงมักเสียงนกอะ เออ ดอกอันนี้ก็บ่แน่ใจ <laughs> หอม หอมอยู่จ้ะ ดอกอันนี้ก็หอมหอมสีขาวๆ คือทุกอย่างก็ปลูกนะจ๊ะ สีแดงงามแฮงยังวะพุ่มดอกบักใหญ่เลยจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ มันโรยมันร่วงแล้วเนี่ย กลีบมัน กลีบดอกไม้ หอมหอม มันเป็นพุ่มบักใหญ่อยู่อันอยู่แปลงแรกแฮ่งหลาย แปลงแรก ปลูกแนวนี้ล่ะแบบหลายเลยนี่ กำลังออกดอกคือกัน ดอกแบบหลาย บรรยากาศ ขี่จักรยานมา <laughs> จะเบิ่ง อันนี้บ่แม่นดอกกระดาษพี่น้องนี่ คล้ายๆดอกมันคือจั่งของปลอมนี่นะ แต่ว่าของจริงนะค่ะ แบบคือจั่งคล้ายๆแบบอันพลาสติกนี่นะ เออ ดอกมันคล้ายๆแบบพลาสติกบ่มี ของจริงเด้อค่ะ <laughs> ธรรมชาติเนี่ยว่าธรรมชาติสุดๆเลย นี่มันมันมันสิเป็นแนวนี้นะจ๊ะ สิเป็นขนๆแนวนี้ แล้วก็สิแตกดอกออกดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่อีหลี นก นกฮ้อง เพราะว่า แปลงที่สองมันสิอยู่ในป่า โอ้บ่แม่นมันสิอยู่ข้างป่า ดอกไม้ค่ะ อันดอกหัวใจสีชมพูเห็นบ่ คือหัวใจเนาะ อันนี้หัวใจสีขาว จ้ะ หัวใจสีขาว ต้นอันหน่อไม้ฝรั่งเกิดหลายแฮง อันนี้นะมันเกิดเองมั้งคิดว่ามันเกิดเอง กูดเบอร์รี่พี่น้อง แบบดก เห็นบ่ เป็นหน่วยแบบดกเลย ล่ามันสุกคือใบปังกบบ้านเฮานี่ล่ะ กินได้เลยนี่ สงสัยสิเปรี้ยวนิดจักหน่อยเด้อนี่ มันเป็นตะกอนบ้านหมู่ บ่ถึกน้ำบ่จักอะ อืม ส้มแฮง บ่แม่นบักขาม ดอกไม้เหี่ยวบ่ล่ะ ส้มบ่แม่นใบบักขาม มันฝรั่งพี่น้อง มันฝรั่งที่ปลูกไว้เนี่ย เป็นล่ะ เห็นนี่บ่ เกิดล่ะ บางต้นมันมันแก่ มันก็เป็นดอกอ่ะ เป็นดอก อันนี้ต้นอันนี้ สิให้เบิ่งต้นอัน ต้นพัม ต้นพุ่น พุ่น พุ่นจะพุ่น เป็นหน่วยสีเขียวเขาก่อนเชื่อเลย พุ่น สีเขียวๆนี่ พุ่นที่เขาไปเฮ็ดอันพวก พุ่นแบนรังนกสกอตนะจ้ะ เรดเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ก็หลาย เอาฝนลิ่น พี่น้องฝนลิ่นนะ บ่หนาร้านบ่มีแดดฝนมันลิ่น มื้อเช้ามันเป็นคล้ายๆแบบหมอก หมอกลงบ้านเฮา อะโลเนียว อะโลเนียวกำลังเป็นหน่วย เวลามันสุกก็จะเป็นสีดำ อะโลเนียว แปลงที่สอง ขี้เห่า แปลงที่สอง รดสวนเขาตะแหลวบักแตงกับบักอัน ที่ลงบักแตงกับบักปิกานะจ๊ะ อืม อันนี้สวน นาอยู่บ่ เวลาหนาวร้อนเพิ่นสิมานอนอยู่นี่ล่ะ ข้างในนี่ สิมีห้องน้ำนะ ทุกอย่าง ทุกอย่างอาหารไทยบ่ค่อยมี แต่ว่าเพิ่นมักกินอาหารไทยจั่งซี้มันบ่มีจ้ะ มีแต่ เอาเว้าง่ายๆเด้อขนาดอิหยังเกาะ ขนาดอิหยังเกาะ ซอส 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 ซอสหอย มีซอสหอยมีขายอยู่ ซอสหอยนางรมมีขาย น้ำปลามีขาย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำบ่มี อันผงชูรสก็บ่มี ทุกอย่าง เอาทุกอย่างบ่บ่มีขาย อันหัวสิงไคก็มีเป็นบาง มี มีเป็นบางช่วง หัวสิงไคบักหุ่ง บักหุ่ง เสาร์ว่างหั้นก็ไป อั่น ไปห้าง ไปห้างที่มี อั่น เขาเรียกว่าหยัง เซ็นเตอร์ใหญ่ก็บ่มีขาย มีขายอยู่แต่ว่ามัน มัน มันบักหุ่งมันเป็นบักหุ่งจนเหี่ยวมันก็สุกนำหั้นนะ มันก็เลยบ่บ่สามารถที่จะตำได้ ก็เลยบ่เอา อืม บักหุ่งส่วนมากคันคันได้มาก็สิเป็นบักหุ่งออกเหิมๆแหน่จักหน่อยเนาะ เอามาตำ บักหุ่งดิบบ่มีเลยจ้ะ บักหุ่งดิบบ่มี เป็นประเทศที่บ่มีขายของไทยอะเนาะ มันบ่แม่น อั่น มันเป็นที่ประเทศที่บ่ใหญ่คือฟินแลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก อั่น เยอรมนี พวกฝรั่งเศส ทั้งอังกฤษ ทั้งออสเตรเลียจั่งซี้นะ เออ ทางนั้นสิมีขายเพราะว่ามันเป็นประเทศใหญ่เนาะ อันนี้อยู่นี่มันเป็นประเทศที่เล็กๆ ล้าน ล้านสามแสนคนน่ะ ประชากร เออ ทุกอย่างข้อยก็เอามาจากเมืองไทย ปลาแดก ปลาแดกก็เอามาจากเมืองไทยคือกัน ปลาแดกไหม้ เออ ไหมอะ ตาไหมน่ะ เออ เอามาอยู่ ก็กินผู้เดียว บ่ให้กิน บ่ให้ฝรั่งกินนำดอก มันสิติด เดี๋ยวเขาสิติดใจ เดี๋ยวสิหา หากินยากอีกล่ะ เออ ขนาดอัน อิหยังเกาะ น้ำพริกปลาย่างเนาะ <laughs> ข้อยซื้อมา ลองให้ย่ากิน แซ่บเพิ่นว่า มันหอมปลาย่าง เออ เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> หาซื้อบ่ได้ นอกจากสิไปฟินแลนด์พี่น้อง ขนาดข้าวเหนียว อั่น ข้าวสารข้าวเหนียวก็ยังบ่มีขายค่ะ มีแต่ข้าวสารข้าวเจ้า มีข้าวสารข้าวเจ้ามีอยู่จ้ะ แต่ว่าข้าวสารข้าวเหนียวบ่มีขาย อืม ก็ได้กินแต่ข้าวเจ้ากับ อั่น ส่วนมากก็มันฝรั่งกับข้าวเจ้า คือปะปนกันไปล่ะค่ะ เพราะว่าก็อยู่กับย่าเนาะ กับย่ากับปู่ แต่ว่าเลาก็กิน เลามักข้าวเนาะ เลามักข้าว อั่น ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลามักจั่งซี้นะ แต่ว่ามันบ่มีขาย คันเอามาจากเมืองไทย คันเบิดก็คือเบิดจั่งซี้นะจ้ะ ไปหาซื้อแล้วบ่มีขาย บ่มีร้านไทย บ่มีร้านขายของชำ บ่มี บ่มีร้านขายของไทยเลย บ่มีร้านขายของชำไทยจั่งซี้ก็บ่มี เออ ก็เลย เออ เป็นประเทศที่หากินยาก ยุงหลายพี่น้อง เพราะว่าแปลงที่สองมันอยู่ใกล้ป่าเนาะ มันก็สิหูยินแบบเสียงนกเสียงกาหลายจั่งซี้นะ อืม ข้อยออนซอนดอกไม้พี่น้อง <laughs> มันพุ่มใหญ่ เวลาหน้าหิมะเหรอ หิมะ มันตายไปเลย ตายแล้ว เพราะว่าหัวมัน หัวดอกไม้นั่นสิอยู่ใต้ดิน บาดเวลาหิมะมันก็เกิดขึ้นมาอีก บ่ได้เอามาปลูกนะจ๊ะ มัน มัน มันสิ เพิ่นเอามาปลูกแต่ที่แรกแค่นั้นล่ะจบ ก็คือว่าคันตายก็คือเอาต้นมันออกแค่นั้น พอเนี้ยต้นมันออกหน้าหิมะก็คือปล่อยมัน คือ คือบ่ได้เก็บบ่ได้หยัง บาดเวลาเบิดหิมะจั่งซี้ มันก็สิงอกขึ้นมาใหม่คือเก่า เออ คือกันกับต้นมันฝรั่ง อุ้ย หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งคือกันเดี๋ยว ให้มันเป็นดอก ให้มันเป็นหมากก่อน ก็คือโรย เฮาโรยไปนำช่องมันก็เกิดขึ้นเองมันนะพี่น้อง เออ มันเป็น คือรู้สึกว่ามันอยากอยู่เมืองหนาวเนาะ อันเป็นดอกไม้เมืองหนาว อืม แต่ว่าต้นกุหลาบนี่หลายแรง หลายอีหลี เป็นดอกไม้เมืองหนาวเนาะ คันทางอันนี้บ้านเฮาก็ปลูกได้อยู่ ปลูกได้ แต่ว่ามันก็อัน ส่วนน้อยสิ สิรอด อืม ส่วนน้อยมีสิทธิ์ ส่วนน้อยคือรอด รอดหน่อยๆนึงเนาะ อันกุหลาบ แต่ว่าทาง ทางเหนือนั่นหลาย เพราะว่ามันเป็นแบบอุณหภูมิ มันเป็นหน้าหนาวเนาะ ทางอันทางเหนือ คล้ายๆบรรยากาศของต่างประเทศเลยนะจ๊ะ อืม ดอกอันนี้สีชมพูแฮงงาม ดอกหัวใจสีชมพู งามงามพี่น้อง คะแนนไกลๆนี่งามบ่ นั่นสีขาวเห็นบ่ สีขาว สีชมพู นี่ไกลๆแฮงงามแฮง หอมอยู่จ้ะ บรรยากาศเสียงนกฮ้อง เสียงกาฮ้อง นี่เลยสี นี่สีขาวพี่น้อง สีขาวสิเป็น สีชมพูสีขาว นี่ ลิลลี่พี่น้อง ลิลลี่กำลังสิบานเห็นบ่ ลิลลี่แล้วค่ะ ทิวลิป ทิวลิปไปอันนี้แล้ว ทิวลิปเหี่ยวเบิดละจ้ะ ลิลลี่กำลังสิบานเห็นบ่ ดิลลี่ค่ะ ดิลลี่ ดิลลี่ เดี๋ยวมันบานสิ สิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ดอกอันนี้ให้งามงาม กุหลาบกำลังบานพี่น้อง สีแดง สีแดงกับสีขาวอันใดเข้ากันดีบ่พี่น้อง ตัดกันดีเนาะ <laughs> ข้อยละมักมัน สงสัยได้เอาไปใส่แจกันแท้แน่นอน มันหอม หอมแฮงพี่น้อง สีแดงกินใจอีหลี จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน บ่ฮู้ ข้อยเอาหยังก็แดงแดงไว้ก่อน มัก ดำ คนหักดำ แต่ว่าหักอย่างอื่นสีแดงเข้ากันดีแฮง บ่แม่นกาคาบพริก <laughs> สีขาวก็งามงาม อยากกินอันแกงเส้นใส่ปลากระป๋องอะนะ คือสิแซ่บ บ้านเพิ่นบ่มีปลากระป๋อง ส่วนมากสิมีทูน่า อืม เป็นทูน่าจั่งซี้นะจ๊ะ มื้อวันเสาร์หั้นเพิ่น ย่าเพิ่นมาตัดหญ้า ก็บ่ได้มา บ่ได้มา คาแต่หดสวน หดสวน หดสวนแปลงแรก ก็เลยบ่ได้มา เพิ่นก็มาตัดหญ้าผู้เดียวเพิ่น เบิ่งเด้อพี่น้องเสียงกาฮ้อง จะแม่นข้อยมักหลาย เสียงนกเสียงกา อ๋อ นั่น บรรยากาศเนาะ บรรยากาศอยู่ในป่าในดอน เอ้า <laughs> อยู่ในสวน สวนแปลงที่สองมันสิอยู่ข้างป่า นก นกมันเลยหลาย นกมันก็มาฮ้อง เออ ข้อยมักหม้องนี้ล่ะ เพราะว่านกมันฮ้อง มันเป็นธรรมชาตินะ ข้อยมักเสียงนกเสียงกา บ่แม่นทุ่งนาบ้านเราจั่งซี้เนาะ ดอกไม้ สะออนบ่พี่น้องดอกไม้ ธรรมชาติสุดๆเลย ทุก อยู่นี่ทุกอย่างกะ กะคือว่าล่ะพี่น้อง มันบ่มีกิน ส่วนมากกะสิเฮ็ดกินเอาอะนะ โอ้ มันโลน โลนแบบนั้น เขากำลังมาสวนกัน ชีวิตไม่ได้โปรยด้วยดอกกุหลาบ แต่นี่เป็นดอกโป โปดิส ดอกโปริส กลีบสวยมาก เข้ามาสวนกัน เสียงนกฮ้อง จิบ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  จิบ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  เสียงนกฮ้องกันพี่น้อง โอ้ย ยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลายหลาย โอเคค่ะ พี่น้อง ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยค่ะ คนไกลบ้าน อ่า ปลูกพืชผักในต่างแดนเนาะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆอะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆอะค่ะ จนกว่าพุ่นละก็คือไปเรื่อยๆก็อยากให้อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะชีวิตในต่างแดน การใช้ชีวิต ต่างถิ่นต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเนาะค่ะ การปลูกพืชผักก็คือ